The Moment วันนี้นะครับนำเสนอเรื่องแม่ใจป้ำบวชลูกชาย 4 คนแจกเงิน 6 ล้านบาท มีเรื่องราวฮือฮากันทั้งวัดที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับเศรษฐินีคนหนึ่งบวชนาคลูกชายพร้อมกันถึง 4 คน มีแขกร่วมงานอย่างเนืองแน่นเลยนะครับ แล้วก็ครึกครื้นกันทั้งงานเลย แต่ที่เป็นไฮไลท์ก็คือเจ้าภาพแจกทานถึง 6 ล้านบาท งานบวชนี้จัดขึ้นที่ตำบลหนองกลางดงอำเภอทับทัน จังหวัดอุทัยธานี เจ้าภาพเป็นเศรษฐินีนะครับ เป็นนักธุรกิจชื่อดังในพื้นที่ด้วย ก็ได้บวชนาคลูกชาย 4 คน ในงานบวชนาคหมู่ พร้อมกับนาคคนอื่นๆ อีกจำนวนหนึ่งด้วยนะครับ โดยตั้งใจจะจัดพิธีแบบเรียบง่าย ไม่มีงานกินเลี้ยงสังสรรค์ เข้าโบสถ์เป็นอันเสร็จสิ้นพิธี บรรยากาศในงานมีบรรดาครอบครัวญาติพี่น้องนะครับ เดินทางมาร่วมงานบุญกันอย่างคึกคักเลย ตามระเบียบพิธีการอุปสมบท ก่อนเริ่มพิธีก็ต้องมีการวนนาครอบโบสถ์ซึ่งบรรดาขาแดนซ์พากันออกมาออกสเต็ปกันอย่างสนุกสนานเลย ไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียว แต่ดูเหมือนว่างานนี้จะสนุกสนานกันนานเกินไปหน่อยนะครับ เพราะวนโบสถ์ไปถึง 3 รอบ แต่กินเวลาไปกว่า 2 ชั่วโมง จนหลวงพ่อที่มารอทำพิธีอุปัชฌาย์ถึงขั้นต้องยกนาฬิกาที่แขวนอยู่ตรงผนังโบสถ์ออกมาส่งสัญญาณเตือนว่า พอเถอะโยม ใกล้ได้เวลาแล้วทำเอาสายแดนซ์ต้องหยุดเท้าไฟ แล้วร่วมในพิธีครับ แต่ที่เป็นไฮไลท์ของพิธีบวชนาคนี้ก็คือการหว่านทาน ที่เจ้าภาพจัดมาให้ถูกใจคนร่วมงานสุดๆเลยครับ โดยนำเงินสด 6 ล้านบาท ห่อด้วยสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 แล้วโปรยทานทำเอาฮือฮากันทั้งวัดเลยครับ แล้วคนที่เก็บได้ก็ยิ้มกันหน้าบาน เพราะนอกจากได้เงินสดแล้ว ยังได้ลอตเตอรี่ไปลุ้นรางวัลกันอีกด้วยครับ และหากใครถูกรางวัลที่ 1 ก็ถือว่าได้โชคใหญ่กันเลยทีเดียวแหมงานนี้ต้องบอกเลยนะครับว่างานบวชนาคลูกชาย 4 คนเนี่ย ไม่ได้เรียบง่ายอย่างที่พูดแล้วล่ะครับ